ลูกนี้นกกระจิบนะคะ ดูสีใกล้ๆเลย สีจะแตกต่างจากหมอนทอง สีจะเข้มค่ะ สีเหลืองเข้ม ลูกนี้กิโลนะคะ2 โลใช่ไหม
ตรงนี้2 โลพอดี
2 กิโล กิโลละ250 บาทนะคะ จะมีมาไม่ค่อยเยอะค่ะ มีมาเป็นบางวัน
อันนี้บอกลูกค้า
ค่ะ
โอเค
โอ้โห ขอดูสีใกล้ๆหน่อยค่ะ
วันนั้น ถ้ากลัว
สีเหลืองเป็นทองเลย
ไม่โทรมัน ไม่ใช่ มันไม่ใครส่งมาก็ไม่รู้
โอ้โห
ตามไม่ถูก
ต้องลองแล้วนะคะ ต้องลองแล้วนะคะ ดูสีเลย พ่อค้าห่อเลยค่ะ
ตามไปซื้อไม่ถูกเมื่อกี้เคยใครส่งนะ
โอ้โห สีเหลืองนวลเลยนะคะ
สีอะไรนะอะไร
ไม่ลองไม่ได้แล้ว เห็นสีแล้วอดใจไม่ได้เลย
จะเขาเรียกอะไรนะ มัน
สวยมาก
เออ
เฮียรับหมอนทองด้วยไหมคะ
โอ้โห ให้เขากินมาแล้วลูกเหอะ ซื้อไปเดี๋ยวปุ๊บหมดทีนี้พวกนี้
<laughs> อดใจไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ของเขาอ่ะเขากินแล้วก็กินไม่หยุดอ่ะนึกออกไหม
มันหยุดไม่ได้เนาะ อร่อย
แต่เมื่อวานเนี่ยเขาอยากกินไอ้
ชะนีครับ
ที่นี่อ่ะ โอ้แล้วก็ไปหาซื้อมีแต่ก้านยาวไอ้เนี่ยมีแต่หมอนทอง
เมื่อวานมา2 เข่งครับ
หมดเลยไหม
หมดเลยครับ
เนี่ย
หมดเกลี้ยงเลยค่ะ
กว่าแล้ว
โอ
ไม่ส้วยว่ะ
เนื้อ
ไม่สวยว่ะ
สวยมากเลย ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ โอเค
นี่สวยว่ะ ไม่รู้นะผมดู นะ มัน นะดู ว่า
ลูกนี้จะเป็นนกกระจิบนะคะ นี่ลูกใหญ่เลย
คลิปยาวๆไปเลยนะหนู
มาดูเนื้อลูกใหญ่ว่าจะเป็นแบบไหน เมื่อกี้นี่ถ่ายลูกเล็กแล้วสวยมากเลยค่ะ เนื้อเหลืองมากเลย
เอาแบบ
พ่อค้าเหงื่อตก <laughs> อากาศร้อนมาก
ยัง นกกระจิบจะเนื้ออร่อยมาก เอาสองลูกเนาะ
เปลือกเลี้ยงดีนะ
เปลือกบางๆเนื้อดี
โอ้โห ขนาดเห็นแค่ติดเปลือกนิดนึงก็ว้าวแล้วอ่ะ
ลองนกกระจิบไหม ตอนนี้เราเล่นเนื้อ มีเนื้อหาง
ทุเรียนป่านะครับเนี่ย
แข็งไปแต่ว่าเนื้อไม่เอาให้
เนื้อเหลืองมากเลยอ่ะ
รีวิวเลย อ่ะพี่เขาอยากชิมอยากชิมนกกระจิบ
ป่า
<laughs>
ไม่นิดเดียวก็ได้นะ อ่ะเล็กๆมา หาให้นะคะได้ค่ะ
สีคือดีมากเลยค่ะ สีเหลืองเข้มเลย สีสวยมากเลย
นี่ค่ะ ได้ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
นานๆมา
เดี๋ยวรอดูภูใหญ่นะคะ มีภูใหญ่ภูหนึ่ง
แกะเร็วๆลูกน้องลูกพี่
ก่อน
<laughs>
หัวหน้า เอาเนื้อแบบไหนดีคะเนื้อไหนคะ
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะคะ
ตัวบอกก็ได้ค่ะหาเนื้อให้ กรอบนอกนุ่มในติดใจ
คนละลูกสองลูก
ค่ะ ไม่ได้แข็งค่ะค่ะโอเคค่ะ จ้าตัวไม่เที่ย
ภูใหญ่มาก
ค่ะ ปูเบลเลอร์เลยมันได้ปูดีแล้ว
สีมากสวยมากเลยค่ะ สีดีมากเลยอ่ะ นกกระจิบ
200 ค่ะ2 บาท
รสชาติก็หวานมันอร่อยมากเลยนะคะ
ค่ากับราคาเลยค่ะ ว้าว
<laughs> ใครยังไม่เคยลองต้องลองแล้วนะคะ
อันนี้ของเฮีย2 ลูกนะคะ
ว่ารสชาติจะดีเหมือนสีไหมอ่ะ ตัวสุดท้าย
จ้ะ
ไปหมดแล้วค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบัวตองด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจ้า